โตจะสุเย
ยก
ตังพระมจาริสุปทางทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทางทินังปทางทินังมโนกัมมังปณิทิเตปท
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ถวายหัวใจพระศิวลี
ตามลำดับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับอนุญาตประกาศเป็นวัดในนามในพระพุทธศาสนามีนามว่าวัดป่าดอนจิก ปีนั้นพระครูประหลัดคำพันธ์ทิตธรรมโม ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์วัดหนองประพง ให้รักษาให้ไปรักษาการแทนเจ้าอาวาส วัดกันตศิลาวาส บ้านต้องตำบล ฝั่งแดงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมจึงได้มอบหมายให้พระอุดร ธรรม วโร รับเป็นผู้รักษาการ แทนเจ้าอาวาสเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับแต่งตั้ง เป็นเจ้าอาวาสเมื่อวันที่ ห้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับแต่งตั้ง สมสมณศักดิ์เป็นพระครูเจ้าอาวาส วัดราชชั้นโท ในราชทินนาม พระครูวิบูลย์ ธรรม วรากรเมื่อวันที่ สามถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ ของทุกปี ได้นำพาพุทธศาสนิกชน ศิษยานุศิษย์ ประพฤติปฏิบัติธรรม ด้วยคุณงามความดี ข้อ วัด ปฏิบัติปฏิบัติ ศิลาจารวัตร จึงเป็นเหตุให้หลวงพ่อพระครูพิสารโพธานุวัฒน์อดีตเจ้าคณะอำเภอพิบูลมังสาหารเห็น สมควรให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลและได้รับแต่งตั้งเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เข้าสอบ อบรม วัดความรู้ พระอุปัชฌาย์ ที่วัดมณีม วรานามวนารามจังหวัดอุบลราชธานีดังนั้นพระครูประหลัดคำพันธ์ทิตธรรมโม ประธานสงฆ์วัดป่าดอนจิกจึงมีความ ดำริจะสร้าง อุโบสถ ได้จัดงานวางศิลามงคลขึ้นในวันในวันพฤหัสบดีที่ หก เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วกับผม ขออนุญาตกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ พระเทพวรวัฒน์วราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีประธานฝ่ายสงฆ์วางศิลามงคลและเรียนเชิญ ท่านสรชัยครองยุทธในอำเภอพิบูลมังสาหารประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีวางศิลามงคล
โสพลพัฒนาธร ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอพิบูลมังสาหาร ท่านพระครูปลัดคำพันธ์ ทิตธรรมโม ประธานสงฆ์แห่ง วัดป่าดอนจิกดงตาโปแห่งนี้เป็นต้น
จีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าไตรจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ร่วมนะครับเพื่อความเป็นมงคล ในการ วางศิลามงคลในคราวครั้งนี้ ได้ ทางพระเจ้าหน้าที่นะครับได้จัดเตรียม ในส่วนของ ดอกไม้มงคลเก้าชนิดนะครับคณะศิษย์ วางศิลาอิฐเงินทองนาครองแผ่นฐานมงคล นะครับแล้วก็เรียนเชิญ ท่านนายอำเภอสรชัยคองยุทธนะครับนายอำเภอพิบูลมังสาหารได้ ลั่น ค้องนะครับวางแผ่นศิลามงคลตามลำดับ นะครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนจิกท่านอาทิตย์สายบุญนะครับท่าน หลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ในวันนี้ซึ่ง หลักใหญ่ใจความก็คือในการวางศิลามงคลเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลให้กับเราและท่านทั้งหลายนะครับ ครับนิมนต์พระสงฆ์นะครับในอาสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาในช่วงนี้นะครับ
ชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคาปัตโตปโมทาติสุนังคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุป
ตอกไม้มงคล
ทาคินังกายกรรมังวา
อิฐตอก วาง อิฐเงินอิฐทอง
จากรรมังป
ตาม ก่อนที่จะวางอิฐเงินทองให้ท่านนายอำเภอ
ทาคินังปทาคินังมโนกรรมังป
และ เจ้าภาพหลัก ได้ตอกไม้มงคลก่อน
ณิทิ
เชิญเจ้าภาพ
ป ทาคินังป
เจ้าภาพขึ้นเสาตอกเลยนะ
ทาคินังนิกาทวานลพันธาเท
เชิญเจ้าภาพขึ้นเสาตอกเลย มามอบให้ลูก นักเรียนเอาไม้มงคลมอบให้เจ้าภาพ
ป ทาคิเน ช ยันโตโพธิยาโม
เชิญเลย
เลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิ
ญาติธรรมนะเอาดอกไม้กำหนึ่ง
ทินังกาย กรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิ
หยิบกระถินออกก้อนหนึ่ง เอาแถวมา เข้า ออกด้านขวามือ
เต ปทาทินาปทาทินานิกาต
ปีกปีกโยมหน่อยพระเจ้า
วัน ละพันธาเต ป
ปีกทางให้โยมหน่อย
ทาคิเน
ครูบาอาจารย์เข้าทางทิศตะวันตกออกทางทิศใต้นะครับ ครูบาอาจารย์ออกเข้าทางทิศตะวันตกออกทางทิศใต้ โยมเข้าทิศตะวันออก ออกทางทิศเหนือนะ ออกทางทิศเหนืออย่าให้สับสนกัน เราจะไปชนพระนะโยม อย่าไปชนพระหรือพระจะชนเราก็ไม่รู้
ขอโอกาสครับผม ครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับนิมนต์รับภัตตาหารอยู่ที่ศาลานะครับศาลาหลังใหญ่ครับ ก็เสร็จแล้วก็นิมนต์
กราบ กราบรัตนานิมนต์พระสังฆาธิการโดยเฉพาะหลวงพ่อพระเทว